สวัสดีครับทุกคนมาหาความรู้กับร้านมิวทอยอีกแล้วจ้าเมกะพลาซ่าชั้นหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับ
คอนเทนต์วันนี้บอกได้เลยว่าพี่ท็อปบอกกูเริ่มเบื่อมึงแล้วเนี่ย คอนเทนต์วันนี้หุ่นเบ๊ตัวไหนที่โคตรเท่เอ้ยขนาดไหนก็ได้
Okay.
อ่า
เอา เอ็ม เอาไหนก่อน อาร์เอ็ม
เอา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 เบที่ชอบแล้วกันตัวแรกตัวแรกคือเจต้าตอนเนี้ยของหมดเกลี้ยง
เอาเบที่ชอบ
No.
เจต้า
บอกเลย ใช่
high grade เหรอ
ทั้ง high grade high grade เนี่ยจะมีทั้งสองแบบมันจะมีแบบเจต้าเจต้าแคนนอนเอาไปเล่นร่วมกันได้
อ่า อ่า
Okay.
อ่า ทั้ง high grade ทั้ง เอ็ม จี เล่นร่วมกันได้
สวยไหม
สวยครับจุดขยับดี
จุด เหรอทั้งอาร์
ใช่
จี ทั้ง เอ็ม จี เลยเหรอ
ใช่ ถ้าเป็น เอ็ม จี เนี่ย มันจะเป็นมือของ สามจุดศูนย์ ขยับได้ทีละข้อ
เฮ้ย
ใส่ใส่ไฟได้ด้วย เออ
เจต้าใช่ไหม
อ่า เจต้า
เดี๋ยวต้องไปหารูปให้ดูผมว่าน่าจะตัวมันเป็นยังไงหล่อ
มันคือดูดูแบบเป็นเบสที่
คือ
ดูมีเหลี่ยมมีมิติจุดขยับดูดี
อ่า
อาวุธก็ดูโอเค
อันนี้คือตัวที่ชอบ
อ่า ใช่ สีจะเป็นสีไททันไททีแทนหรือไททันนั่นแหละสีออกนาวีบูนาวีนี่
ก็จะเป็น อ๋อ navy blue
สวย
Okay.
ขาวขาว
อยู่ ออกเป็นออกน้ำเงินเข้มๆครับ
อ่าเจต้าแล้วมีตัวไหนอีก
สวยอยู่ อ่า จริงๆอ่ะ โดยพื้นฐานก็พวกซาคูพื้นฐานนั่นแหละ มันได้หมดแหละ เพียงแต่ว่า
ซาคุเออจริงๆแล้วคือซาคุเขียวเนี่ยมันก็คือเบ๊
ใช่ เบครับ
เออ แต่จริงๆคนจะคิดว่าเบ๊เนี่ยจะเป็นแบบส่วนสหพันธ์ใช่ไหม
จริงๆ มันก็มันได้ทุกทุกอันแหละ
คือ แต่หุ่นมันดูเหมือน
อย่างอย่างถ้า เอ็ม จี นี่ก็ได้ครับอ่า
นี่
เป็น
จิมสไนเปอร์
เปอร์ทูอ่า
โอ้ยจริงๆแล้วตัวนี้คือบ่งบอกความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเบ๊เลย
ใช่ เบแบบเวอร์ชันเท่ๆ
เออนี่
ตัวนี้มีทั้ง high grade แล้วก็ เอ็ม จี ครับ ตัวนี้เป็น
Okay.
นี่นี่
เอ็ม จี นี่ครับ มันจะเป็นความเท่ ความเท่มันเนี่ยอยู่ที่จุดขยับมันครับ
เออ
นี่ครับทำท่านั่งยองยิงได้แต่ส่วน
นี่
high grade เนี่ยจะมีลูกกระจอกให้หนึ่งตัวด้วย
อ๋ออันนี้เป็น
อ่า
เอ็ม จี ราคาแพงไหม
อยู่พันสามร้อยกว่าบาทครับ
ถือว่าตัวนี้เป็นตัวเบที่
ผมส่วนตัวชอบ
ชอบ
เพราะว่ามันดูแบบมีมิติมีอะไรมีลูกเล่น
เอาจริงๆนะแต่ผมว่าคนที่ ถ้าพูดถึงเบอะจิมเนี่ย หรือว่าที่เขาแปลกกันว่า อาร์ จี เอ็ม พวกอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือมันมันเขาเรียกว่า ภารกิจคนละแบบกัน
ภารกิจมีไว้ทำลายให้มันให้ให้ตัวเด่นมันดูเด่นขึ้นในเรื่องอ่า
อ่าแต่มันมีหลายแบบนี่ใช่ไหม
เยอะครับก็
เกาไทย
มีนอกจากกาวไทยอ่านอย่างนี้ เอ็ม จี เป็นกาวไทยอ่า
นี่อย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้ เอ็ม จี กาวไทยอ่ะโอเค
เอ็ม จี เกาไทยนี่
อ่า ตัว เอช จีก็มีนะแต่
อ่า
เอช จี จะใหม่กว่าอ่า
แต่อันเนี้ยมันจะอยู่บนโลกหรืออยู่อยู่อยู่ภาคพื้นดินอ่า
อยู่ในภาคพื้นดิน อ่า แต่ก็จะมีปืนยาวเท่ๆเหมือนกัน
แต่มันจะบินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ปืนมันโดยรวมมันเท่สู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ตัวนี้มันปืนเท่กว่าเยอะ
แต่อันนี้คือเหมือนอยู่ในอ่าอยู่ในเมือง
ใช่ครับ
อ่าอันนั้น
คือจริงๆอ่ะเบสมันจะมีทุกภาคแหละ อยู่ที่ว่าเราอ่ะหยิบมาใช่แต่ละอัน
ดีไซน์แบบไหน
โดยมากก็คือจะเป็นตระกูลจิม ตระกูลเจแกน
เจแกน
อ่า ถ้าเป็นฝั่งตัวร้ายก็เป็นซาคุ อย่างอย่างซาคุของตัวร้ายอ่ะมันแต่ละภาคมันก็จะมี detail ที่ต่างกัน
เออใช่
Okay.
อย่างเช่นถ้าภาคนิวก็เป็นเกราโดก้า
เกลาโดก้า
อ่า อันนั้นคือเบสของภาคเขา
อ่า อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่า เอ่ออะไรนะโดฮัน อ่าไอที่มันเป็นเกาะอ่ะ อันนั้นก็จะเป็นเมสเซอร์ป่ะ
อ่า ใช่ครับมันก็จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละภาคจะเป็นเบสของแต่ละภาคลงมานั่นแหละ
มันก็จะไม่เหมือนกันตัวเด่นแบบนี้หรือแม้กระทั่ง The Witch from Mercury
ใช่ครับก็อย่างเนี้ยครับเอ่อเป็นนี่ก็ได้ครับอันนี้เป็นของ
นี่ แต่เขาว่าเอ่อ
นี่ครับ นี่ครับอ่ะ
The Witch from Mercury เนี่ยเบเยอะนะ
เยอะครับเยอะแต่ว่าเอาง่ายๆก็ได้ครับอย่างเงี้ยอารมณ์จะคล้ายๆกับ
นี่
อ่ะโซวอตอย่างเงี้ยตัวธรรมดาเป็นตัวนี้ปืนเป็นตะขอดูเบ๊ๆหน่อย
สวอต อ่า อ่า
แต่พอแต่งแต่งมาจริงๆเป็นโซวอต heavy งานสวยเลย
อ๋อ
เห็นไหม
มันก็แต่จริงๆแล้วอันนี้มันอยู่ในโคโลนีทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
เออเท่ว่ะเท่ว่ะ
จริงๆมันเบเบมันหุ่นโดยรวมก็เท่เนี่ยลองดูนี่ตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ
เนี่ยเนี่ย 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 ดีไซน์มันสวยดีนะ เออแล้วมันมีตัวไหนที่แบบว่าขายดีตลอดการที่มันเป็นเบ๊แต่ในจริงๆเอ้ยมันมีตัวสีฟ้าด้วยนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เขียวๆออกเหมือนยาสีฟันอะ
ใช่ครับก็คือเป็นจริงๆอ่ะตัวที่ขายดีคือจิมตัวแรกซึ่งมันก็ขายได้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
อันนั้น นี่จิมตัวแรก
นี่ อ่า
เออเนี่ยตัวนี้
อ่า
เอ็ม จี ก็มี
เอ็ม จี ก็มีมีสองเวอร์ชันด้วยเวอร์หนึ่งเวอร์สอง
นี่ อาร์ จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จี เอ็ม
จี เอ็ม
นี่
ตัวนี้จะออกแบบอมเขียวๆอารมณ์เขียวๆคือสีคล้ายๆยาสีฟันอย่างที่บอกเลย
เหมือน อ่านี่
เนี่ย
แต่เหมือนจะ เอ็ม จี จะสว่างกว่านิดนึงมั้ง
ใช่ครับคือขยับจะเป็นถ้า เอ็ม จี เวอร์สองจะเป็นตัวตัวเดียวกับ ไอ สิบแปด เวอร์สอง
แต่มันดูเหมือนมันเก่าแล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนประกบใช่ไหม
ใช่มันจะเนี่ย
บางส่วนบางส่วน
มันจะทำเหมือนกับซ่อนจริงๆคือเอาปู่เวอร์สองมาทำนั่นแหละ
มันก็คือแทบจะเหมือนโครงเดียวกันเลย
ใช่
นะคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้คือเหมือนเหมือนในเวอร์ชันอนิเมะ
อ่า ใช่ครับสีสีโทนสีอ่าตัวนั้นก็จะเหมือนกัน
สีสีใช่ไหม เนี่ยเนี่ยคล้ายๆกันแต่ส่วนจิมตัวนั้นก็จะออกเป็นสีฟ้าแล้วก็
Okay. หมอก
โครงสร้าง
ใช่ครับมันจะออกแบบโทนโทนอย่างที่บอกเป็นอนิเมะอ่ะมันจะออกโทนเขียวๆฟ้าๆหน่อยๆอ่า
เขียวๆฟ้าๆนวลๆนะ
อย่างอันนี้ก็เป็นเบคของภาคยูนิคอร์นเหมือนกัน
นี่
รีเซลครับ
รีเซล
อันตัวนี้ออกมาสามแบบเอ็มจี
แต่มันใหญ่นะ
มีสามแบบนะแล้วก็แปลงร่างเป็นยานได้
เออ นี่
นี่
ตัวนี้เขาก็ชอบนะรีเซลเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยเขาเรียกเบทั้งนั้นเลยครับแล้ว
เบทั้งนั้น
ใช่
แต่บางคนอย่างบางทีอ่ะเราไม่ลืมนึกว่าซากูเขียวเนี่ยแม่งคือซาแต่มันก็คือเบนั่นแหละ
คือบางคนถามว่าซาคุเขียวครับแล้วเขาก็ทุกคนก็บอกมันที่จริงมันมีซอยย่อยลงไปอย่างซาคุเอ่อซาคุรหัส
อืม
J ก็เป็นภาคพื้นดิน
อืม อืม
F จะเป็นภาคพื้นอวกาศ
อ๋อ
มันมีรหัสของเขาอยู่ซึ่งจะแบ่งแยกออกไป
ซากูเอส
ซาคุ S เป็นของ S Pilot ครับ
เอส Pilot
มันจะเป็นเหมือนกับเขา modify เครื่องของตัวแรกมาทำเป็นของเขาครับ
ไม่ใช่แค่ชายอย่างเดียวคือมันจะมีมันจะมีเหมือนกับแบบว่า
ใช่ครับ มาอย่างแบ็คไทสตาร์อ่ะจอห์นนี่ไรเดนอันนี้ก็คือจะเป็นหุ่นรหัสอย่างเงี้ยทำนองอย่างนี้ครับ
เออ เออ และอย่างพวกสามดาวดำอ่ะ
สามระดับนั่นก็เป็นตระกูลอย่างนั้นครับเป็นหุ่นหุ่นที่เอาตัวแรกไป modify กันอยู่
อ่าแล้วก็ในคูคุรุโนอาอะไรเนี่ยที่มันจะเป็นตัว
อ่า อ่า
ซากูห้าตัวใช่ไหม
อ่าอ่า
อันนั้นก็จะเป็นดาว
ใช่ครับมัน
ตัวสีน้ำตาล
ถูกต้องครับ
กันแคนนอนพวกอะไรอย่างเงี้ย
แกคานอนก็จะมีแบ่งเป็น เบตัวของกันแคนนอนแมตัวธรรมดาตัว mass production ก็จะแบ่งไปอีก
จริงๆมันลึกแต่คือว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะหรอกมันแค่ถ้าเกิดเราดูเราดูเอ่ออนิเมะมันอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันมันมันคือมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่เนี้ยมันมายังไงแต่ละภาคมันเป็นอะไรเพราะอย่างแบบซาคุเองซาคุสองเนี้ยบางคนบอกซาคุสองมาแล้วพอไปดูซาคุเอ่อเอฟหรือซาคุไค
เออ อ่า
เขาก็พูดว่าอ่ะเนี่ยมันก็หน้าซาคุนี่มันไม่เหมือนกันครับคนละภาคมันจะมี detail เล็ก
แต่คือหุ่นดีไซน์ซาคุเนี่ยมันจะใกล้เคียงกัน
ๆใช่
มันไม่ได้แตกต่างเหมือนกับไอ้พวกอย่างนี้ถ้าเกิดซาคุเนี่ยคือมันเป็นเหมือนโครงซาคุแล้วก็มี
ใช่
option อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่เป็นไอพ่นทั้งหลังบ้างเป็นอะไรบ้างอย่าง เอ็ม จี อย่างเงี้ยก็จะมีเอ่อไมเลเยอร์ไมเลเยอร์จะเป็นเหมือนกับเอ่อตัวระเบิดอาวุธอาวุธสื่อสาร
เพราะว่า เอาตรงนะซาคุคือผมว่าแม่งเป็นตัวที่โคตรมีเสน่ห์เลย
ใช่
และแตกต่างและดีไซน์สีกันนะถ้าเกิดคุณบอกว่าไปไปเปลี่ยนเป็นอย่างชาเอามาเอามา
ใช่ ใช่
modify แล้วมาทำสีใหม่
Okay.
ชาจริงๆแล้วมันซาคุสีแดงเนี่ยมีไม่กี่แบบนะ
ใช่ครับคือซาคุแดงกันหลักๆอ่ะที่เรารู้จักกันคือซาคุชาจอนนี่ที่เป็นท่อสีสีอ่าสีดำนี่คล้ายๆหัวนี่อ่า
อ่านี่นี่
อันนี้ปกติถ้าเป็นซาคุชาตัวนี้จะเป็นท่อแดงแต่ถ้าเป็นจอนนี่จะเป็นท่อสีนี้
ทอแดง อ่าจอห์นนี่ไรเดนนะ
Okay.
ใช่ครับ
มันอันนี้ผมไม่มีความรู้จอห์นนี่ไรเดนคือ
เป็นเอ่อเป็น ace pilot คนหนึ่งครับเป็นเป็นคนขับของทางทางเอ่อของฝั่งตัวร้ายที่เก่ง
อ่าภาคไหนอ่ะ
ที่สุดคนหนึ่งเลย เอ่อจอนนี่ไรเดน จอห์นนี่ไรเดนเนี่ยมันมันมันเป็นภาคแยกของมันออกมาครับแต่ว่าอยู่ในเนื้อเรื่องหลักของภาคตระกูลภาคแรก
อ่า
Okay.
อ่า
แต่ที่แต่ที่แบบชัดเจนหรือว่าที่เรารู้ก็คือแบบอ่าอย่างเอายูนิคอนหรือ
อ่า
ชา Counter Attack เงี้ย
ใช่ อย่างอย่างยูนิคอนตัวเบก็จะเป็นเกลาโดอ่าจะเป็นเอเกลาซูลู
แล้ว อ่าไอตัวที่มัน
อ่าที่ใช่หน้าหน้าอ่าท่อมันจะเหมือนอ่าไม่ตัวสีอันนั้นเกลาอ่านั่นโรเซนซูลู
สีม่วงๆอ่ะ โซเออซูลูมันเหมือนกันนะ
อ่าเกลาซูลูก็คือเหมือนซาคุแต่ใส่เหมือนชุดอ่าทหารเยอรมัน
<laughs> อ่า
ไอเออใช่ทหารนาซีเยอรมันอย่างนั้นอ่าหน้าตาจะอารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
Okay.
มันมีแยกย่อยเยอะมาก
ใช่ครับแล้วมันก็แบบเป็นซูลูแองเจโลแองเจโลนี่คือคนขับอ่ามันก็จะมีท่ออีกอันหนึ่งกาดไทยแยกไปอีก
อย่างเยอะเอาที่เราชอบดีกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรานึกถึงจิมเนี่ยอย่างนะอย่างเนี้ยเนี่ย
ใช่
เราก็นึกถึงสไนเปอร์
อ่าจิมธรรมดาจิมคอมมานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จิมธรรมดากีทอมาน
อ่าแต่อย่างที่บอกเบสแต่ละภาคก็อยู่ที่แต่ละตัวด้วย
แต่พวกนี้ก็สู้แต่ถ้าเกิดเอาตรงนั้นโดยโดยเนื้อเรื่องหลักมันก็สู้กับไอ้ไอ้ไอ้ซากุนะ
ก็สู้กันปกติครับก็ไม่ต้องมีสองฝั่งสู้กันปกตินั่นแหละ
อะไร อืมแต่เราจะนึกว่าอันเนี้ยมันคือเบแต่คืออย่าลืมเลยซากุมันก็คือเบแหละ
ใช่
เหมือนกัน
ก็ต้องมีไว้โดนทำลายให้ให้ดูให้ดูตัวตัวละครมันเด่นขึ้นมา
อ่า
ถ้าไม่มีพวกเขาก็ เราก็ไม่ได้ดูหนังการ์ตูนที่สนุกขนาดนี้หรอกอันนี้ไม่สนุกขนาดนี้หรอก
เออ ก็ประมาณนี้แต่คือว่ามันก็จะมีแบบ S Pilot ที่เก่งขึ้นมา
ใช่ครับ
คือมันเหมือนเป็นตัวรองที่ว่าเป็นกลุ่มเฉพาะเห่มือนพวก
ใช
Thunderbird พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ของพวกนั้นจะบอกอย่างอย่างอย่างสมมติเป็นภาคภาควิงก็ได้ครับ
เท่ เออ
ภาควิงมันจะมี
เออวิง
ภาควิงมันจะมีตัวตัวหนึ่งครับ นี่ครับขึ้นชื่อเลยครับ
เออตัวเนี้ยสวยเนี่ยแมกกาเน็กฮะ
แม็กแนกครับ อ่าใช่
แมกกาเน็ก
แม็กแนกครับ
ผมเห็นเขาเอาเอาไปวางเป็นกองทัพเลย
ใช่ครับมันมีมันมีแบบเป็นงาน
มันมีสีด้วยนี่ใช่ไหม
มันมีเป็นเฉพาะคนขับก็มีครับ
อ่า
อับดุลอะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเบไว้ไว้ระเบิดทิ้งอะ
อ่า
ทั้งเรื่อง กองทัพไว้ไว้พีชีพล้วนๆครับ
อันนี้มีคนขับไหม
เอ่อมีครับเนื่องจากว่ามันเป็นเหมือนกับเอ่อตัวซันล็อกเป็นคนหัวหน้าทีมครับ
อ่า
แล้วก็ปล่อยให้พวกนี้โดน
มันมันไม่มีมันไม่มีคนบังคับข้างในใช่ป่ะ
ฆ่าทิ้ง
ไม่แน่ใจนะ
มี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 ครับมีครับเพราะมันจะมีอย่างเป็นของ
โอเค
custom อาดุลอยู่
อ๋อเท่เพราะมันจะมีละพอหลังๆมันจะมีแบบเหมือนหุ่นโดรนอะที่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่
อ่า ใช่ อันนั้นจะเป็นภาค X ครับ X จะมีโดรนโดรนยิง
เออ
satellite รัว
เออ ก็สนุกไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของอ่าตัวเบ๊
อ่า ตระกูลเบสอ่า
ถ้าเกิดตัวเบ๊ที่เราชอบก็จะเป็นพวกจิมพวกเนี้ยแต่คือผมชอบก็คือพวก
ใช่ครับ
sniper พวกกาวไทย
ชอบแบบอะไรที่มันมีอาวุธเป็นมิติของเขาขึ้นมาอ่ามันจะมีพวกนั้นอยู่
อ่า อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นอีก
ใช่ครับ
มิติหนึ่งถ้าเกิดใครชอบเบเพราะผมเชื่อเลยว่ามีคนมีลูกค้าไหม
มีสายเก็บเบครับ
ใช่ไหมกำลังจะถามเลยว่า
มีสายเก็บเบครับคือเบหมดครับเบอะไรมาก็ได้เราซื้อไม่ใช่ตัวเดียวซื้อเป็นกองทัพ
ซื้อเบอย่างเดียว อ๋อ ใช่ไหมบางทีเอาไปตั้งเยอะๆๆๆเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันคือ
ใช่ใช่ใช่อย่าง อย่างเมื่อเมื่อสองวันที่แล้ว
อืม
เอ็ม จี Jetta ไป
อืม
เอา เอ็ม จี Jetta ไปสองตัว Jetta Cannon ไปตัวหนึ่ง
อืม
เอาไปทำกองทัพ
คือไปทำกองทัพนี่ไม่ใช่อะไรครับ คือแบบสามสิบสี่สิบตัว
ใช่
เพราะอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็คือพลทหารน่ะ
ใช่ครับ
นะเจ๋งดี
เพราะว่าคนนั้นซื้อไปก็สามตัวนั้นก็ ก็ก็ครึ่งหมื่นนะ <laughs> ครับ
แล้วเอาไปเป็นกองทัพอีกคิดดูดิ
ว่าจะกี่ตัวแล้วเท่าไหร่
อย่างน้อยต้องมีสิบอะ
อืมมีครับมีอย่างอย่างนี้ก็ได้ครับมีตัวหนึ่งไม่รู้มีของว่าอ่านี่
อย่างละแบบ
อันนี้แต่พูดถึงตระกูลเบสเราก็จัดให้หนึ่งอัน
นี่นี่
อันนี้ชินมูชานะครับ
ชินมุชะ
อ่ามันมีมันมีกิมมิคครับ
อ่า
กิมมิคตระกูลเบสคือให้หัวเบมาด้วย มันจะให้หัวเบไว้ใส่หนึ่งอัน
อ๋อเอาไว้
แล้วก็ถอดเกาะออกแล้วก็ทำเป็นตัวเบ
ถอดออก มันก็คือว่าเอ้ยพักผ่อนพักผ่อนถอดชุดเกราะออกไง
อ่ะ ถอดชุดเกาะออกมันจะเป็นโผล่ทรงนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะมีเบใช่ไหมครับเขาก็เลยให้หัวจิมมาด้วยหนึ่งอัน
นี่ อ๋อแล้วก็
แล้วบางคนเนี่ยซื้อกล่องเนี้ยเพื่อจะทำตระกูลเบ
เออเนี่ยมันเป็นหัวจิมจริงๆเลย
นี่นี่เนี่ยเนี่ยเราเปิดกล่องให้ดูนี่ครับ
นี่
นี่มีหมวกให้ด้วยนี่หมวกหมวกจิม
นี่ นี่
เนี่ยหัวจิมอ่า
นี่หัวจิม แล้วมีติ๊กเกอร์
นี่แหละครับบางคนซื้อเอาตัวนี้เอาเพื่อทำเบเลย
เออ เออ ก็ต้องซื้อเยอะแค่ไหนเพราะว่าไม่ได้เอามาทำเป็นตัวหลัก
แปลกดี ก็ตอนที่ติดต่อมามีลูกค้าท่านหนึ่งสามสิบตัวครับ
<laughs> เฮ้ยความชอบมันไม่เหมือนกันเพราะบางคนชอบแต่ตัวหลักบางคนชอบแต่แต่นี้ไง
ใช่ เขาคือยืนยืนแบบ ใช่ครับถือไว้ยืนทั้งหลังเฉยๆ
แล้วเอาไปทำแบบไดโอรามา
ใช่
หล่อ
ใช่เพราะจริงๆเบ๊อะมันมีอย่าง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 ภาคสามก๊กอะครับอ่าสามก๊กอันเก่ามันจะมีกล่องหนึ่งที่เรียกว่ากล่องเบ๊ครับ
ๆอ่า
ก่อนหน้านี้มันเคยแถมมาจากเป็นซองในแคมเปญเขาก็เลยเอาตัวนั้นอะเป็นตัวบั๊กมาใส่แล้วบั๊กตัวนั้นไอ้เบ๊ตัวนั้นอะของ
อ่า
SD อะมันทำได้ทั้งหมดห้าอันห้าแบบ
ตายเลย
ห้าสี
เยอะเลย
อ่าเพราะมันจะมีสี่สีหลักแล้วก็มีบักบักรุ่นแรกตัวร้ายด้วยอ่า
เออ โห นี่แหละ อาณาจักรของตัวรองฮะตัวเบหรือว่าตัวแบบพลทหารน่ะ
ใช่ เรียกเรียกเบสล้วนๆนั่นแหละ
เบล้วนๆนะก็มีทั้งสองฝั่งนะใครชอบอะไรความเก็บความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเอางี้ขอบคุณพี่ท็อปมากครับวันหน้าเผื่อมีคอนเทนต์อะไรวันนี้เนี่ยคอนเทนต์อันนี้มีน้องๆแนะนำมาเฮียก็จัดมาขอบคุณมากเลยนะครับผม
ใช่ใช่ ครับ ครับผม
ไปแล้วครับพี่ท็อปขอบคุณมากครับผมพี่ท็อปบอกมึงถามกูทุกอาทิตย์เลยเว้ย
สวัสดีครับ ไม่มีปัญหาครับถามมาเถอะ
<laughs>